ภาพักความหวานแคปชั่นความแซ่บรัวๆขาวออร่าจนสะดุดสายตาไม่ได้เลย ขาวออร่า กระแทกตาสุดๆเลยค่ะ หลังล่าสุดสาวพิมได้แพ็คกระเป๋าเที่ยวทะเลทะเหล็กระเบิด สกัดสุดความหวานแคปชั่นความแซ่บรัวๆมาชุดว่ายน้ำ พิมพ์สีแดง ชุด จิตกด ว้าวอลังสุดใจเผยให้เห็น แผนหลังอัพขาวเนียนกับ สุดๆฟินสมกับเป็นสาวสุภาพดีงานนี้ทำเอาหนุ่มๆเห็นเป็นแถวเกิดหัวใจจะละลายกันเป็นแถว ทีเดียวเลยค่ะ